กอไก่ถึงฮอนกฮูกมันเป็นหยัง เออ
โอ้เออสลัดด้วย เดี๋ยวกูได้สามแล้ววะ
ที่กระตื้อกัน อันมีเจ้าหน้าที่เอ้ยคนที่เข้าเหตุงานอยู่สำนักงานต่างๆเขาเอิ้นหยัง
อบต
คนงานอีกอย่างหนึ่งเขาเอิ้นหยัง คนที่ คนที่ประจำงาน คนที่ประจำงาน
ทำงานทำงานอยู่เซเว่นทำงานอยู่เซเว่น
เขาเอิ้นว่าหยัง
เนอ
เวลาไหว้พระต้องอิหยัง
จับ
เฮ็ดมือนะเฮ็ดมือนะ ทำพาได้ไหม
ทำท่าได้
เนี่ยเขาเอิ้นหยัง
เออ ไอ้กลุ่มนี้เร็วอ่ะ
อยู่ในน้ำที่เขาเขาลงน่ะเขาเอิ้นหยัง เออ
โอ้